เรียกได้ว่าไม่ต้องกังขาเลยสำหรับผ้าปูที่นอน 3.5 ฟุตจากแบรนด์นี้โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับลวดลายตารางและสีสันของผ้าปูที่นอนที่เน้นความเรียบง่ายแต่กลับดูหรูหราด้วยเนื้อผ้าที่แสนเงางาม อีกทั้งยังอัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าคุณภาพดีที่ปราศจากฟอร์มาลดีไฮด์ที่เป็นต้นเหตุของสารก่อมะเร็งเสริมด้วยการเคลือบสารแอนตี้ไมโครเบียลที่มีคุณสมบัติเด่นอย่างการป้องกันไรฝุ่นไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ รวมไปถึงยังสามารถป้องกันการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ได้อีกด้วยค่ะ ผ้าปูที่นอน 3.5 ฟุตรุ่นนี้เป็นคอลเลกชันที่เน้นสีสันและลวดลายล้ำสมัยเพื่อให้ผู้ใช้ได้เลือกให้เข้ากับรสนิยมของตัวเองอย่างอิสระ ปรับเปลี่ยน mood and tone ภายในห้องนอนให้มีสไตล์ยิ่งขึ้น ทำจากผ้าไมโครเทคคุณภาพเยี่ยม 100% มีคุณสมบัติเสมือนกับผ้าคอตตอน ที่มีความนุ่ม ระบายความร้อนได้ดีทำความสะอาดก็ง่าย ผ้าไม่เปื่อยและสีไม่ตกผ่านการทอละเอียดกว่า 330 เส้นด้าย 10 ตารางเซนติเมตร อีกทั้งยังใส่ใจสุขภาพผู้ใช้การันตีด้วยผลการทดสอบว่าไม่ทำให้เกิดภูมิแพ้และป้องกันเชื้อโรค ในชุดเช็ดประกอบด้วยสินค้า 3 ชิ้นได้แก่ปลอกหมอนข้าง ปลอกหมอนหนุน ผ้าปูที่นอน ซึ่งออกแบบมาให้พร้อมรับกับฟูกมาตรฐานจนถึงสูงสุดที่ 14 นิ้วค่ะ สำหรับคนที่เป็นแฟนตัวยงของเจ้าหมาบีเกิลสุดแสบอย่างสนูปปี้ หรือคนที่กำลังมองหาผ้าปูที่นอน 3.5 ฟุตที่มีสีสันสดใสและลวดลายน่ารักเราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ซึ่งนอกจากลวดลายและสีสันแล้วยังผลิตด้วยวัสดุคุณภาพไม่ว่าจะเป็นเส้นใยฝ้ายคุณภาพที่นำเข้าจากออสเตรเลียผสมกับเส้นใยโพลีเอสเตอร์โดยทอด้วยรูปแบบเส้นด้าย 213 เส้นต่อ 10 ตารางเซนติเมตรทำให้ผ้ามีความทนทานมากขึ้น อีกทั้งยังทอแบบไร้รอยต่อช่วยมอบความรู้สึกนุ่มสบายในทุกครั้งที่ล้มตัวลงนอนค่ะ หากคุณกำลังมองหาผ้าปูที่นอน 3.5 ฟุตที่ระบายอากาศได้ดีและมีความเรียบง่ายไม่หวือหวารุ่นนี้คือคำตอบค่ะเพราะเป็นผ้าปูที่นอนโทนสีพื้นที่มีให้เลือกมากถึง 9 สีไม่ซ้ำกันโดยผลิตจากผ้าฝ้ายธรรมชาติ 100% ถักทอทหารออ่าง 400 เส้นทำให้มีคุณสมบัติยืดหยุ่นสูงและดูเงางาม อีกทั้งยังมีความนุ่มสบาย ระบายอากาศได้ดีช่วยให้คุณนอนหลับตลอดทั้งคืนไม่รู้สึกร้อน และไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองผิว นอกจากนี้ยังมียางยืดรัดทั้ง 4 มุมช่วยให้ยึดติดกับที่นอนได้อย่างแน่นหนาไม่มีหลุดค่ะ ซาตินเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่คนไทยรู้จักกันดี สำหรับรุ่นนี้เป็นสินค้าคลาสสิกในราคาหลักร้อย แต่คุณภาพที่ได้นั้นยอดเยี่ยม เพราะซาตินได้คัดเส้นใยคุณภาพเกรด A มาใช้ในการทอทุกเส้นด้ายโดยนำใยฝ้ายที่ได้จากธรรมชาติมาผสมผสานเข้ากับใยสังเคราะห์โพลีเอสเตอร์ จนได้ผ้าปูที่นอนที่นุ่มลื่นตลอดผืน เนื้อผ้าทอละเอียด 290 เส้นด้าย 10 ตารางเซนติเมตร มีความแข็งแรงทนทานเหมาะแก่การใช้งานกับฟูกนอนที่มีความหนาไม่เกิน 8 นิ้วในส่วนของสีสันลวดลายก็มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งสีอ่อนสีเข้มสีไม่ซีดจางแม้ใช้เป็นเวลานานทางแบรนด์มั่นใจว่าผู้ใช้จะได้รับความคุ้มค่าพร้อมกับคุณภาพตามที่ต้องการแน่นอนค่ะ แม้ราคาจะดูสูงแต่เมื่อเทียบกับคุณสมบัติแล้วถือได้ว่าคุ้มค่ามากค่ะ กับผ้าปูที่นอน 3.5 ฟุตรุ่นนี้ที่ผลิตจากเส้นใยฝ้ายสุพิมะเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนเส้นใยยาวพิเศษ 11 ถึงเศษ3ส่วน8นิ้วที่มีเพียง 3% จากเส้นใยฝ้ายทั่วโลกผ่านกรรมวิธีถักทอซอฟทัชเครื่องหมายการค้าจดทะเบียน 500 เส้นด้ายเรียงชิดติดกันแข็งแรงทนทานช่วยมอบสัมผัสที่นุ่มลื่นหลับสบายตลอดทั้งคืนทั้งยังผสมไมโครแบนเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนเพื่อเพิ่มคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและเชื้อราภายในผ้าปูที่นอนอีกด้วยค่ะ ผ้าปูที่นอน 3.5 ฟุตรุ่นนี้มีความโดดเด่นที่สีขาวของผ้าปูที่นอนที่ตัดกับสีน้ำเงินลายตารางที่ช่วยสร้างรายละเอียดได้เป็นอย่างดี เหมาะอย่างยิ่งกับคนที่ชอบความมินิมอลหรือห้องนอนที่มีผนังเป็นสีขาว ส่วนวัสดุของผ้าปูที่นอนก็ไม่ธรรมดา เพราะผลิตจากเส้นใยฝ้ายบริสุทธิ์ที่ผ่านกรรมวิธีถักทอแบบ 500 เส้นด้ายเรียงชิดติดกันอย่างแน่นหนามอบทั้งความแข็งแรงและสัมผัสที่นุ่มสบายน่านอน แถมยังระบายอากาศได้ดี อีกทั้งยังมีคุณสมบัติครบครันไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติป้องกันไรฝุ่น ป้องกันแบคทีเรียและเชื้อราไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้แน่นอนค่ะ สิ่งที่ทำให้ผ้าปูที่นอน 3.5 ฟุตรุ่นนี้มีความน่าสนใจก็คือสีสันของผ้าปูที่นอนที่เป็นแบบ2โทนหรือก็คือมี2สีในผืนเดียวเช่นสีชมพูม่วงสีแดงดำสีครีมน้ำตาลโดยมีทั้งหมด 8 รูปแบบด้วยกันซึ่งช่วยสร้างความแปลกใหม่ไม่ซ้ำจำเจได้เป็นอย่างดี ซึ่งวัสดุผ้าที่ใช้นั้นเป็นโซฟเทค 370 เส้นด้ายที่มีคุณสมบัติป้องกันไรฝุ่น ตากแล้วแห้งไว เย็นสบายและระบายอากาศได้ดี แถมยังทำความสะอาดง่าย อีกทั้งยังเหมาะกับที่นอนสูงเพราะรุ่นนี้สามารถยืดได้ถึง 12 เลยทีเดียวค่ะ ความพิเศษของที่นอน 3.5 ฟุตรุ่นนี้อยู่ที่วัสดุผ้า NANOTECH ที่นำมาผลิตซึ่งมีคุณสมบัติให้ความนุ่มน่าสัมผัสแบบผ้าฝ้ายและมีเนื้อแน่นแข็งแรงทนทานเหมือนโพลีเอสเตอร์ ช่วยมอบความรู้สึกนุ่มเย็นสบายและสามารถระบายอากาศได้ดี ทั้งยังได้รับการรับรองมาตรฐานจาก OEKOTEX เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Standard 100 ว่าเป็นวัสดุที่ไม่มีสารตกค้างและก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย พร้อมกันนั้นยังมีคุณสมบัติในการป้องกันไรฝุ่นอีกด้วย โดยจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของผ้าปูที่นอนรุ่นนี้คือ ลายหินอ่อนสีสันพาสเทลที่ดูแล้วสบายตา เพิ่มความน่านอนได้เป็นอย่างดีค่ะ รุ่นนี้เป็นผ้าปูที่นอน 3.5 ฟุตทำจากผ้าไมโครเทนเซลมอบสัมผัสความนุ่มสบายตลอดการนอนหลับให้ความอบอุ่นดีและระบายความชื้นได้รวดเร็วปราศจากการสะสมของเชื้อโรคที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย อีกทั้งยังไร้ซึ่งกลิ่นอับชื้นให้รำคาญใจ สำหรับใครที่ชอบนอนฟูกหนาฟูกหนาก็ไม่ต้องกังวลเพราะผ้าปูที่นอนรุ่นนี้รองรับฟูกหนาได้ถึง 11 นิ้วจัดชุดมาพร้อมปลอกหมอนหนุน 1 ชิ้นและปลอกหมอนข้าง 1 ชิ้นลวดลายเป็นธรรมชาติโทนสีอ่อนๆมองแล้วสบายตาค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด